สวัสดีครับ วันนี้นะครับมาพบกับผมครับเบิร์ดพุมดวงครับเซ็นเตอร์แม็กสุราษฎร์ธานีนะครับ วันนี้ผมจะพามาดู Ford Ranger Raptor นะครับ ปี 2022 นะครับโฉมใหม่ครับ วันนี้ก็พามาดูทั้งสีส้มแล้วก็สีเทาเลยนะครับครับผมแต่วันนี้ จะพามารีวิวคันนี้ครับผมสีเทา สีเทานะ สีเทาแลมโบนะครับ Raptor 2022 นะครับ ลำนี้มีการตกแต่งอะไรไปบ้างนะครับ ก็ออก สไลด์มาจากกรุงเทพนะครับลำนี้เพื่อมาที่สุราษฎร์ธานีนะครับ เจ้าของเป็นคนสุราษฎร์ครับ ก็จัดการเปลี่ยนล้อนะครับ เป็นขอบ 17 นะครับ ใช้ยางเดิมนะฮะ285 70 17 นะครับ ล้อนะครับ จะเป็นของ Fuel นะครับ กว้าง 9 นิ้ว ออฟเซ็ตนะครับลำนี้ออฟเซ็ตบวก1ครับนี่ฮะขอเน้นตรงนี้เลยนะครับว่าFord 2022 นะครับ มาดูการสเปคในการใส่ล้อนะครับ ลำนี้ 9 นิ้วออฟเซ็ตบวก1ครับผม นี่ฮะจบล้นประมาณนี้เลยนะครับ นี่สวยๆเลยครับผม ด้านหน้าลำนี้ยกหน้าขึ้นนิ้วครึ่งนะครับ เพื่อให้ทรงด้านหน้ากับด้านหลังดูเหมาะสมกันนะฮะไม่ได้สูงเกินนะครับ ทุกอย่างยังสวยยังต่ำกว่าด้านหลังนิดนึงนะครับ ครับผม โอเคครับ ก็อยากจะมารีวิว Ford Raptor 2022 ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ว่าใส่ล้อแล้วล้นประมาณไหนนะครับ ขอบคุณทุกคนครับสวัสดีครับ